โอเคครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการ Render คลิปนะครับผมให้ได้คุณภาพที่ดีนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการ Render ให้ได้คุณภาพที่ 720p 60fps นะครับผมแล้วก็ 1080p 60fps นั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะเมื่อเราทำการตัดต่อคลิปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะฮะให้เราทำการคลุมไฟล์นะคลุมไฟล์วิดีโอแบบนี้เลยนะฮะ นะครับผมแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ property นะครับ นะฮะตรงนี้เราก็เลือกเป็น HD 1080 60i นะครับผมตรงนี้ไปนะครับผม ส่วน frame rate นะครับก็เลือกเป็น 59.940 นะครับ นะฮะตรงนี้ Good นะครับผมก็เลือกเป็น Best ไปนะครับ นี่นะฮะ Audio นะครับก็เลือกเป็น Best ไปเหมือนกันนะครับผมจาก Good ก็กลายเป็น Best ไป นะครับผมตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็กด Apply ไปนะครับนี่นะครับผม นะฮะแล้วก็เลือกไฟล์นะฮะแล้วก็ Render นะฮะตรงนี้ก็เลือกเป็นตรงนี้ไปนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม คลิกตรงนี้นะฮะ 1080p HD 1080p นะครับผมแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ นะฮะตรงนี้ก็ เลือกไปนะครับผมโอเคนะฮะ ตรงนี้ก็จาก 29 นะครับผมให้เลือกเป็นแบบเมื่อกี้เลย 59.94 นะครับผมตรงนี้ก็ติ๊กออกไปนะครับผม ตรงนี้ก็ติ๊กตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ปรับเป็นที่ ตรงนี้ไปนะฮะ 20,000 นะฮะนี่นะครับผมAudio ก็ไม่ต้องไปปรับมันนะครับผมตรงนี้ก็ ปรับเป็น Best ไปนะครับผม นะครับผมก็กดโอเคไปเลยนะครับผมก็กด Render ไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะอ๋อนะฮะเดี๋ยวมีชื่อซ้ำนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับก็ตั้งชื่อคลิปเลยนะครับ นะ555นะฮะก็ Render คลิปเลยนะครับปึ๊บ นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามคลิปละกันนะครับ โอเคครับผมตรงนี้ก็ Render เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะฮะแล้วให้ทำการเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาเลยนะครับผม นี่นะฮะที่เราตั้งชื่อไว้555นะครับผม ก็คลิกขวาดูเลยนะครับผม นะเฟขนาดก็อยู่ที่ 25.7 MB นะครับผม นี่นะครับผมก็ 1920 คูณ 1080 นะครับผมก็ frame rate ก็อยู่ที่ 59 frame rate นั่นเองนะฮะแล้วก็เอาไปลงในคลิป YouTube นะครับผมแล้วก็ จะเปิดจะเห็นเป็น 60fps เลยนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ